ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะลูกค้า วันนี้นิชาจะมานำเสนอฝาสักเก่านะคะลูกค้านะคะ เรามาดูช่วงข้างๆก็จะ สวยประมาณนี้นะคะลูกค้านะคะสำหรับฝาสักเก่านะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดหนานะคะลูกค้า ชุดหนาความหนาของเขาก็จะอยู่ที่เอ่อ นี่นะคะก็เซนครึ่งนะคะเกือบเกือบสองเซนนะคะแล้วก็ สองเซนก็มีนะคะสองเซนกว่าๆอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะสองเซนครึ่งก็มีแต่แบบ แบบว่าจะค้าๆกันไปนะคะลูกค้า นี่นะคะก็จะหนาอยู่ที่สองเซนเป๊ะก็มีนะคะลูกค้า อ่าหน้าเจ็ดก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะลูกค้าสองเซนเป๊ะนะคะ แล้วก็หน้าเก้านะคะหน้าเก้าก็จะอยู่ที่สองเซนนะคะลูกค้า อย่างนี้นะคะ สองเซนแล้วก็เซนครึ่งนะคะในความ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือสองเซนกว่าๆก็มีนะคะหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้จะมีถึงหน้าสิบสามนะคะลูกค้าหน้าห้าหน้าหกนะคะหน้าเจ็ดหน้าแปด หน้าเก้าหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองหน้าสิบสามคือมีทุกหน้านะคะลูกค้ามีทุกหน้านะคะ อันนี้จะเป็นหน้าใหญ่นะคะ หน้าสิบนะคะจะหนาอยู่ที่สองเซนนะคะลูกค้านะ หน้าสิบนะคะ อ่า ชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดคืออ่าสี่ตรงนะคะลูกค้า อ่าตรงที่หนึ่งนะคะลูกค้านะ หน้าใหญ่นะคะลูกค้าหนึ่งสองสามสี่นะคะลูกค้า ทั้งหมดจะมีอยู่ที่สิบยกนะคะสำหรับอ่าฝาชุดนี้นะคะ ทั้งหมดมีอยู่สิบยกนะคะเรามาดูใกล้ๆความงามกันนะคะลูกค้านี่นะคะมาดูลวดลายของสักนะคะ นะคะหน้าเก้าลายจะประมาณนี้เลยนะคะลูกค้านะนี่นะคะ นะคะลายสักเก่านะคะลูกค้า ชุดนี้ความยาวความยาวของมีตั้งแต่สามศอกนะคะลูกค้าสี่ศอก ห้าศอกหกศอกคือ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะลูกค้าความยาวมีไปจนถึงเอ่อ
โอ้โหเหมือนนะพี่คือนั่งคิดแล้วมัน
น่าจะอยู่ที่สิบสามศอกนะคะลูกค้าสิบสอง
ไม่ได้อะไร
สิบสามศอกนะคะนี่นะคะคือความยาวของเขานะคะสิบสอง สิบสามศอกนะคะ
ราคามันซื้อน้องมัน
จะมีตั้งแต่หน้าห้านะคะลูกค้า
ขายมันจะขายเอาราคาแล้วมัน
หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบไปจนถึงหน้าสิบสามนะคะอย่างที่นิชา นำเสนอไปนะคะลูกค้า ชุดนี้เรามาจัดโปรนะคะลูกค้านะจัดโปรนำเสนอกันแบบว่า ให้ขายแบบว่าไวๆนะคะ ลูกค้าจริงๆแล้ว ราคาแบบว่าความหนาแบบหน้าเจ็ดหนาสองเซนอย่างนี้นะคะ ลูกค้าหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบถึงหน้าสิบสามเนี่ย
ซื้อมาซ้ำมันจะขายแค่นั้นเลย
ถ้าร้านอื่นเนี่ยเขาก็จะขายอยู่ที่ประมาณหมื่นสองนะคะ ลูกค้าสำหรับความหนาแล้วก็หน้า หน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบถึงหน้าสิบสามเนี่ยจัดว่าเป็น ฝาที่หน้าใหญ่นะคะ ลูกค้านะ ส่วนหน้าห้าหน้าหกหน้าห้าหน้าหกนี่ ปกติร้านอื่นเขาก็จะขายอยู่ที่หมื่นหนึ่งแล้วนะคะ ลูกค้า หนึ่งหมื่นนะคะ หนาสองเซนแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ อ่าร้านนิชาจะมาจัดโปรนะคะ ลูกค้านะ เราขายกันแค่ อ่าเหมาสิบยก เราขายกันแค่ เก้าหมื่นนะคะ ลูกค้าตกยกละเก้าพัน จริงๆแล้วมันคือสิบยกกว่าๆนะคะ ลูกค้าสิบยกกว่าๆถ้าคิดจริงๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณแปดพัน ไม่ถึงเก้าพันนะคะ แปดพันนิดๆนะคะ ลูกค้าสำหรับ สำหรับ ราคาแปดพันนิดๆแล้วก็ได้ไม้แบบนี้นะคะ ลูกค้า นะคะ ได้ฝาแบบนี้ นิชาถือว่าค่อนข้างคุ้มนะคะ ลูกค้า ค่อนข้างคุ้ม แล้วก็เวลาเราไปรีดไปอะไรเราอย่างนี้นะคะ ก็จะสวยเลยนะคะสำหรับฝาเก่านะคะ ลูกค้า เนื้อไม้เขาก็จะอยู่ประมาณแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อไม้นะคะ ลูกค้า เนื้อไม้เก่านะคะ อันนี้เขาเขาไม่ได้ใสไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้จะคือ คือเลื่อยมาแล้วเขาก็แบบใส่บ้านเลยอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าประมาณนี้นะคะ คือไม้เก่านะคะอ่าลูกค้าต้องเอาไปรีดใสนะคะ ลูกค้าจะทำแบบว่าอ่าบางใบ ซ้ายขวาอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เวลารีดนะคะ อันนี้เรามาจัดโปรกันอยู่ที่ เก้าหมื่น นะคะ ลูกค้านะ สิบยกกว่าเขาจะตกอยู่ที่ยกละ แปดพัน นิดๆนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดเลยจะได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ แผ่นนะคะ ลูกค้านะ สี่ตรงนี้สองร้อยเก้าสิบแผ่น ปูน่าจะปูแบบ พื้นที่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะคะ ลูกค้า สิบยกกว่าได้หกสิบตารางเมตรหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ หน้าใหญ่ๆอย่างนี้หน้าเก้าหน้าสิบถึงหน้าสิบสามจริงๆแล้วร้านอื่นนี่โอ้โห เขาก็ต้องขายกันอยู่ที่ประมาณหมื่นสามไปเลยนะลูกค้า อันนี้นิชาคือมาจัดตรงนี้คือรวมนะคะ เหมารวมไปเลยนะคะ สิบยกกว่าก็ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ต่อยกนะคะ ลูกค้าจัดได้ก็จัดเลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าคือราคาดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่าโทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะลูกค้า อ่าติดตามนิชาได้ในช่องทาง อ่าเพจนะคะแล้วก็ เฟซนะคะนิชาค้าไม้นะคะแล้วก็ช่องทางไลน์นะคะตามเบอร์ของนิชาเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะซึ่งเป็นช่องของนิชาเองนะคะนิชาค้าไม้นะคะลูกค้านะอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ได้นะคะลูกค้า ลูกค้าก็จะไม่ไม่พลาดช็อตเด็ดแบบไม้สวยๆกันนะคะลูกค้าแล้วก็ราคาแบบ สบายกระเป๋านะคะลูกค้านะ ไม้สวยหนาอย่างนี้ ได้ไปราคา แปดพัน กว่าบาทนะคะลูกค้าดูดิหาที่ไหนได้นะคะ หน้าใหญ่หน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองไปจนถึง หน้าสิบสามกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้า นะคะอย่าลืมโทรหานิชานะคะลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าบ๊ายบายค่ะ